วันนี้พาเพื่อนๆนะครับมาดูบ้าน หลังระดับแบบ100 ล้านนะ100 ล้านขึ้นไปนะครับที่โครงการ Narasiri บางนากม.10นะครับ บ้านข้างหลังผมเป็นบ้านหลังใหญ่สุดนะครับของที่นี่นะเป็น Type NOHO 6นะครับพื้นที่ประมาณ 687 ตารางเมตรนะครับสร้างอยู่พื้นที่ ประมาณ 192 ตารางวานะถือว่าเป็นบ้านหลังที่ใหญ่มากๆเลยนะครับแล้วก็มีความหน้ากว้างนะมี detail ในการออกแบบเยอะนะครับที่นี่เนี่ยได้ 5 ห้องนอนนะครับ 6 ห้องน้ำนะมีลิฟต์ส่วนตัวด้วยนะ แล้วก็จอดรถได้หลายคันเลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดข้างในกันนะครับตัวบ้านก็จะเป็นสไตล์แบบว่าคลาสสิกเนาะ จะมีแบบว่า มีการเล่นสี texture เนาะมีการ วาง ตัวอย่างทางเข้าเงี้ยเขาก็ทำทางเข้าให้มันเฉียงนิดนึงนะเก๋ดิคือทางเข้าไม่ได้ตรงกับบ้านนะเฉียงตัด 45 องศานิดนึงนะครับแล้วก็ ประตูก็จะเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินนะครับเพิ่มความโดดเด่นนะผมว่ามันต้องมีแบบสี accent อะไรที่มันกระโดดคนจะได้จำได้ นะครับแล้วก็เปิดเข้าไปก็ เดี๋ยวพาไปดูข้างในน่าสนใจดี เข้ามาภายในบ้านนะครับแบบ NOHO 6นะบ้าน type ใหญ่ที่สุดของ Narasiri นะเข้ามามันก็จะเจอเป็น foyer นะซึ่งตรงนี้ความเก๋ก็คือมันเป็นกลมๆนะครับกลมๆเนี่ยเขาก็จะมีการเล่นลายของกระเบื้องนะแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นสเปคพิเศษก็คือเขามาเปลี่ยนเป็นหินแต่ว่าจริงแล้วตรงนี้ก็จะมีกระเบื้องที่มันเป็นกลมๆรับนะครับแล้วก็มีห้องนะครับสำหรับเก็บรองเท้านะนี่ บ้านหลังใหญ่นะครับ ก็ต้องมีที่เก็บของเยอะนิดนึงนะ เพดานตรงนี้ก็สูง 3.2 เมตรนะครับแต่ว่าบ้านนี้สิ่งที่มันเจ๋งก็คือว่า โซนเข้ามาถึงเนี่ยเราเจอ living room เลยนะครับแล้วก็ living room เนี่ยมันได้ความ grand นะตรงนี้คือ grand มากเลย นะครับ grand ตรงนี้ก็สูงแบบ 6-7 เมตรอะนะครับ ความ grand ของมันเนี่ยก็ จะเหมือนเป็นหัวใจของบ้านอะตรงนี้เหมือนเป็นหัวใจของบ้านนะครับดังนั้นพวกบันไดพวกอะไรมันก็เหมือน wrap around ตรงนี้หมดเลยนะครับเราก็จะสังเกตได้ว่า เวลาอยู่ living ตรงเนี้ย มันก็จะได้ช่องแสงนะครับจากทุกที่ทุกทางเลยเนาะเนี่ยจากทางหน้าต่างก็มีช่องแสงเข้ามานะครับแล้วก็ในส่วนของการออกแบบ interior เนี่ยเขาทำมาแนวคลาสสิกอยู่แล้วนะครับว่าบ้านหลังละ100 ล้านเนี่ยเจ้าของบ้านอยากได้สไตล์อะไรที่มัน classy อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นโซฟา import นะอย่างโซฟาเนี่ยเขาก็เลือกที่มันเป็นทรงโค้ง2ตัวนะมันเป็นคนละแบบกันแต่ว่ามันก็มารับกับตรง living ที่มันกลมๆตรงนี้นะครับหรือว่าตรงเตาผิงนะจริงๆแล้วมันคือตู้ทีวีนั่นแหละนะครับเตาผิงเนี่ยผมว่าความสวยมันก็คือการใส่กระจกเงาเข้าไปนะครับกระจกเงาเจปรีตรงเนี้ยสูงขึ้นไปเลยแล้วก็มีกรอบเป็นหินอ่อนเนี่ย มันช่วยทำให้ช่องแสงเนี่ยมัน maximize ช่องแสงมากเลย เพราะอย่างที่ตะกี้เล่าแล้วมีหน้าต่าง 3 ด้าน มีกระจกเงาอีกด้านหนึ่งโอ้ฟินเลยทำให้พื้นที่มันดูกว้างนะครับ แล้วก็ด้วยความที่เพดานมันสูงเกือบ 7 เมตรใช่ไหม chandelier เขาก็ใช้ chandelier แบบว่า oversize นะครับ chandelier นี่เป็น chandelier scale แบบโรงแรมอ่ะพูดง่ายๆเอามาติดตรงนี้นะครับ แต่มันก็จะได้รับกับพื้นที่นะ เพราะเวลาเรามีโถงนี่มันใหญ่ใช่ไหมถ้าเราใส่อะไรที่มันเล็กไปมันก็จะดูไม่สมส่วน นะครับอ่ะถัดมา ขอไปดูโซนทานข้าวนะครับ living ไปแล้วนะครับ ก็ไปดูโซนทานข้าวนะไอ้พวกนี้เขาก็กรุขึ้นมานะครับ จริงๆแล้วมันอาจจะมีเสา มีอะไรเงี้ยเขาก็กรุเป็นซุ้มเป็นงานบัวลูกฟัก แต่งผนังสีพ่นเพื่อจะกลบพวกเสาไปด้วยนะครับ บ้านมันก็จะดูทุกอย่างจะกลายเป็นงานดีไซน์หมดนะครับ โซนทานข้าวนะ วางโต๊ะกินข้าวได้แบบ 10 ที่นั่งยาวเฟื้อยเลยนะครับ ยาวมากแล้วก็ตรงผนังตรงด้านหลังตรงนี้ก็เป็นหน้าต่างหมดเลยนะครับ ก็เป็นช่องแสงนะครับ เนี่ยเป็นช่องแสงหมดเลยนะครับ เป็นหน้าต่างนะครับ ก็ทำให้มีแสงธรรมชาติเข้ามานะ หลังบ้านจะจัดสวนจัดอะไรให้มันสวยหน่อยก็จะเป็นโซนที่เรา take view ไปได้ตอนกินข้าวนะครับ ในมุมตกแต่งนะ โต๊ะกินข้าวเนี่ยเขาก็ใช้เป็นสีไม้บ้าง เพราะว่างานมันเป็นลูกฟักเป็นสีขาวหมดแล้ว มีสีไม้หน่อยให้มันดูอุ่นนะครับ อันนี้ก็เป็นแบรนด์ import เหมือนกัน อย่างเก้าอี้นี่ก็เช็คมาตัวละเกือบเป็นแสนหรืออะไรเนี่ยแหละ แพงนะเก้าอี้พวกนี้แพงหมดเลย เป็น import อิตาลีนะครับ แล้วก็อย่าง chandelier โคมไฟเงี้ยก็เป็น oversize มากเลยนะ นี่คือเป็นโคมไฟที่ใหญ่รับกับโต๊ะกินข้าวแบบ 10 ที่นั่งได้ดีเลย นะครับ ถัดมาก็จะเป็นโซน pantry นะ เป็นครัวฝรั่งนะครับ จริงๆแล้วทางแสนสิริเขาก็จะมี provide ในส่วนของครัวฝรั่งให้นะ แต่ว่าอันนี้เป็น ทำใหม่นะครับ ก็คือทำให้ดีไซน์มันล้อไปกับทางบ้านเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น island หินอ่อนขนาดใหญ่นะครับ มี โซนล้างผลไม้อะไรล้างจานอะไรตรงนี้ได้ สังเกต sink ยังเป็นสีทองเลยนะโหเก๋มาก sink สีทองเกิดมาเพิ่งเคยเห็นสวย แล้วก็ตรงเนี้ยช่องที่เขาบุเข้าไปเนี่ย มันเป็นหินหมดเลยนะฮะ สังเกตเห็นไหม หินวิ่งรอบเลยนะ แล้วชั้นนี่ก็ยังเป็นหินนะ พวกหินเนี่ยมันหนักนะทำยาก ทำหินขึ้นไปข้างบนอย่างเงี้ยทำยาก แต่ก็ มันเป็น detail อะต้องค่อยๆทำนะครับ แล้วก็หินก็ยังมีการเจียนะครับ เจียขอบเจียอะไรสวยเลยนะครับ หรืออย่างหินที่เรามองนะ เนี่ยมองเนี่ยหินมันมีการเพ่ มีการยกระดับไม่เท่ากันอะไรเงี้ย เฮ้ย detail การตกแต่งเขา สุดยอดเลยนะ ชอบ นะครับ มันทำให้งาน modern classic ที่มันดูขาวๆเนี่ยพอมันมีหินมันก็ดูดีขึ้น แล้วก็มือจับก็ดูเป็น เหมือนเป็น brass นะ คือมีความด่างๆนิดนึง ด่างๆแบบตั้งใจนะ พวกนี้คือทำให้มันยิ่งเก่ายิ่งสวยอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็น detail ของโซน Pantry ที่ผมว่าสวยมากๆเลยนะครับ ถัดมา เดี๋ยวเรา ดูรวมๆให้หมดก่อนนะครับ Living ไปแล้ว อันนี้เป็น Living แบบ Public เนาะเป็น Living แบบกลางๆ ทีนี้เขาก็จะมีอีกโซนหนึ่งนะครับ ด้วยความที่พื้นที่มัน 600 กว่าตารางเมตรอะนะครับ มันทำฟังก์ชันที่อาจจะซ้ำซ้อนกันได้ แต่ว่าซ้ำซ้อนแต่ว่าลักษณะการใช้มันไม่เหมือนกัน อย่างตรงนี้ก็จะเป็น living ที่มีความ private ขึ้นนะครับ ก็เป็นliving ที่ไม่ได้เพดานแบบ double space ละไม่ได้ double volume ละเป็น สูงแบบธรรมดา 3.2 เมตรนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นพื้นที่ที่กำลังดีนะ มีโซนโซฟา มีโซน นั่งเล่น นั่งเล่นเกมเล่นอะไรกันได้ตรงนี้นะครับ ก็เป็นผมว่า คือ บ้านแบบนี้คนมันอยู่เยอะ นะครับ มันไม่ได้อยู่กันแค่แบบ 3 คนหรอก มันอยู่กัน 4 คน 5 คน 6 คน ดังนั้น การมีห้องที่แบบเฉลี่ยเฉลี่ยคนออกไปบ้าง ผมว่ามันก็เป็นการ provide พื้นที่ที่ดีนะ อย่างลูกอาจจะมานั่งเล่นกันตรงนี้ พ่อแม่นั่งดูทีวีอยู่ข้างนอกได้อะไรเงี้ยมันก็เป็นฟังก์ชันที่ ผมว่า จัดมาได้โอเคเลยสำหรับบ้านหลังใหญ่สุดของโครงการ นะครับ Narasiri บางนากม.10 นะครับ ถัดมานะก็พาไปดูฟังก์ชันยังไม่หมดนะครับ ห้องตรงนี้ยังมีห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับ เป็นห้องนอนผู้สูงอายุนะครับ ก็จะเป็นห้องนอนที่อยู่ชั้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะปึ้มมาเจอห้องผู้สูงอายุเลย นะครับ ขนาดก็กำลังดีนะวางเตียง 6 ฟุตได้นะครับ มีพื้นที่ซ้ายขวานะครับ แล้วก็อันนี้มีระเบียงที่ออกไปข้างนอกได้นะ บ้านหลังอื่นอาจจะออกไม่ได้แต่หลังนี้สามารถออกไปที่สวนได้นะพอดีบ้านตัวอย่างมันก็จะเป็นหลังหัวมุมเนาะ มันมีพื้นที่ด้านข้างบ้านออกไปได้นะครับ ระยะปลายเตียงเหลือนะมีที่นั่งได้นะครับ แล้วก็มีโซน แต่งตัวนะอย่าง closet ทั่วไปเนี่ยเราจะเห็น มันจะมีอย่างมากก็ 2 ตู้ 3 ตู้ แต่นี้ได้ 5 บานนะครับ ที่เก็บของเยอะเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของห้องผู้สูงอายุก็ standard แสนสิรินะครับ ก็จะเป็น ห้องน้ำที่สามารถจะใช้รถเข็น wheelchair เข็นเข้ามาได้เป็นบานเลื่อนนะครับ แล้วก็มีอ่างล้างมือ มีสุขภัณฑ์ มีโซน shower ที่มันแยกออกจากกันนะครับ ตรงนี้ก็สามารถจะหมุน wheelchair ได้นะครับ แล้วก็มีที่นั่งนะ คนแก่ก็นั่งไปอาบน้ำไปได้นะ ประมาณนี้อ่ะ ถัดไปนะครับ ชั้นหนึ่งเนี่ยอย่างที่บอกพื้นที่มันเยอะเนาะ บ้านเนี่ยหน้ามันกว้างมากนะครับ แล้วก็ มันก็ lead to ฝั่งนู้นเลย เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ ชั้น 1 โซนถัดมานะ บ้านหลังนี้พิเศษถึงแม้ว่าเขาจะเป็นบ้านแค่ 2 ชั้นเนาะแต่ว่าเขามีลิฟต์ให้นะครับ ก็จะเป็นลิฟต์นะครับ ซึ่งสามารถขึ้นไปได้บางทีเจ้าของบ้านอยากนอน master อยากอยู่ห้องใหญ่ๆก็แต่ขึ้นไปได้ไม่ไหวก็ใช้ลิฟต์เอา นะครับ แล้วก็เขาแบ่งโซนนะครับ โซนถัดจากนี้ไปมันก็จะเป็นโซนที่เหมือนเป็นโซน service และนะครับ มีห้องเก็บของอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ เก็บกระเป๋าเดินทางถุงก๊อฟ รองเท้าอะไรต่างๆ อยู่ที่เราจะบิ้วอะไรเลยนะครับ ตู้พื้นที่เยอะมากนะครับ มี washroom นะครับ ตัว washroom ก็จะเป็น ห้องน้ำนะครับสำหรับตรง living ก็เดินมาใช้ห้องน้ำตรงนี้นะก็มีแค่ โถปัสสาวะสุขภัณฑ์แล้วก็อ่างล้างมือนะครับ พื้นก็เป็นพื้นหินอ่อนเนาะ แล้วก็ในส่วนของครัวนะครับ ตรงนี้จะเป็นครัวไทยและนะครับ ครัวไทยเนี่ยเขาก็จะได้เป็น U shape อย่างนี้เลยนะฮะกว้างๆ จริงๆแล้ว ครัวแสนสิริเนี่ยเขาจะบิวให้ครบหมดเลยนะครับ มีตู้บน ให้สูงถึงฝ้าเลยนะครับ แล้วก็เป็นครัวปูนนะ ใช้งานได้เต็มที่เลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเปิดให้กลิ่นเนี่ยออกไปได้นะครับ นี่ นะ fitting ต่างๆก็แน่นปึกเลยนะ นี่ปึ๊บ feeling ดีมาก แล้วก็เขายังมี storage room นะครับ บางทีเราเก็บแบบว่า ของแห้งอ่ะนะ เก็บ อาหารกระป๋องน้ำดื่มอะไรก็มาเก็บในห้องนี้นะครับ มีบานประตู เลื่อนเปิดปิดได้นะ ก็เป็นครัวใหญ่แหละ เพิ่งจะ support ผู้คนอยู่บ้านหลังนี้อยู่ได้กันสักแบบ10 คนขึ้นไปเลยนะ อยู่ได้เยอะมากเลย แล้วโซนตรงนี้ก็จะเป็นโซนของ maid นะครับ โซนของ maid ก็สามารถที่จะเข้าได้จากทางหลังบ้านนะ maid เวลาเดินเข้ามาก็ เดินเข้ามาทางหลังบ้านนี่ เข้ามาทางนี้นะครับ ก็จะมีโซนซักล้างนะครับ อ่างพวกนี้ก็มีให้ ตู้พวกนี้เขาก็มีให้แล้วนะ มีให้ ห้องนอน maid นะครับ พื้นที่ 600 ตารางเมตรเนาะ 200 ตารางเมตรใช้ maid 1 คนนั้น 600 ตารางเมตรต้องใช้ maid 3 คน นี่เป็น หัวหน้า maid นะ หัวหน้า maid นอนห้องนี้ หัวหน้า maid ได้ห้องนอนใหญ่ไป แล้วก็นี่ลูกน้อง maid นะครับ ได้เป็น bunk bed นี่เขาวางให้ดูนะ ก็คือจริงๆก็คือรองรับ maid ได้แบบ 3-4 คนเลยนะครับ อยู่ที่ว่าเราอาจจะมีพี่เลี้ยงนอนห้องนึง พี่เลี้ยงผู้สูงอายุนอนห้องนึง พี่ๆที่เป็นแม่บ้านนอนอีกห้องนึงอะไรเงี้ย แล้วก็มีห้องน้ำให้นะครับ พวกนี้ก็เป็นห้องเก็บของนะ คือ ด้วยความที่ว่าฟังก์ชันบ้านมันค่อนข้างใหญ่นะครับ ตรงโซนนี้ก็เป็นที่เก็บของ บางทีเรามีของที่แบบอุปกรณ์กีฬาอะไรที่เราไม่ค่อยได้ใช้อะไรเงี้ย เราก็มาเก็บได้นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน สังเกตคืออ๋อฝั่งนี้เป็นพวกตู้ service ต่างๆนะครับ เวลาช่างเข้ามาเนี่ยก็เขาก็มา service พวกไฟพวก solar roof อินเวอร์เตอร์อะไรก็อินเทอร์เน็ตอะไรก็มาทำตรงนี้เลยนะครับ ก็คือเข้ามาจากทางหลังบ้านแล้วก็มาจัดการ ไม่ต้องไปยุ่งกับภายในบ้านเนาะ เวลาเจ้าของบ้านอยู่บ้านเนาะ เราก็แค่ทำการปิดล็อกนะครับ อย่างเวลาเจ้าของบ้านอยู่ใช่ไหม ก็ครัวไทยเนี่ยยังถือว่าเป็นพื้นที่ภายในบ้านนะ ก็ปิดล็อกประตูตรงนี้ นี่ล็อกประตูแกลก ก็คืออยู่ได้แล้ว โซน service ก็แยกส่วนของบ้านออกไป นะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับชั้น 1 ของบ้านแบบ NOHO 6นะครับ ก็เป็นบ้านที่ถือว่าหลังใหญ่ สะใจนะครับ เดี๋ยวพาไปดูชั้น 2 ชั้น 2 ก็ สวยดี เดี๋ยวไปดูกัน พาขึ้นบันไดโค้งให้ดูก่อนนี่ บันไดโค้งนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูชั้น 2 กัน ตัดขึ้นมาที่ชั้น 2 นะครับ ก็จะเจอเหมือนเป็นห้องรับรองนะ เหมือนเป็น tea room นะ เล็กๆนะครับ ก็เป็นห้องที่อยู่หน้าบ้านพอดีนะครับ มีความเก๋ไก๋ด้วยกันเป็นห้องเหมือนกระจกอะ แต่จริงแล้วตรงเนี้ยปรับเป็นห้องพระเป็นห้องอะไรได้นะครับ แล้วแต่ฟังก์ชัน นะครับ ที่ชั้น 2 นะ ก็จะมีห้องนอนอีกทั้งหมด 4 ห้องนอนนะครับ บ้านหลังนี้ห้องนอน เยอะดีนะ อีก 4 ห้องนอนเป็นยังไง เดี๋ยวไปไล่ดูกันนะครับ อย่างพื้นที่ตรงนี้ก่อน พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินเนาะ เป็นทางเดิน ก็จะเชื่อมต่อไปที่ living room ข้างล่างนะ เป็นโถง double space ขึ้นมา อ่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูตัว ห้อง master bedroom ก่อนนะครับ โอเคสำหรับห้อง master bedroom นะครับ ขนาดเขาก็ จัดสรรมาอย่างดีเลยนะ คือ มันมีความแบบว่าวาง living ไว้ตรงนี้ได้ ไว้ตรงหน้าบ้าน แล้วก็ living ที่อยู่ภายใน master bedroom เนี่ย ก็จะได้หน้าต่างนะครับ ถึง 3 ช่องนะ แล้วก็เป็นแบบเฉียงๆนะทำให้มุมมองมันเปิดนะครับ แล้วก็ทางแสนสิริเขาก็วางโซฟาแบบว่าโค้งๆไว้นะครับ เวลามองเงี้ยเนี่ยมันมีแสงธรรมชาติเข้ามาในห้องเงี้ยมันก็รู้สึกสดชื่นนะครับ นั่งอ่านหนังสือตอนเช้าเนี่ยตื่นมา ก็ทำอะไรในห้องนี้ได้ทั้งหมดเลยยังไม่ต้องลงไปข้างล่างเนาะ ในส่วนของห้องนี้เขาก็แต่งแนว modern classic นะครับ ก็จะเป็นผนังบัวลูกฟักเรียบๆนะ แต่เขาก็จะใช้พวกเฟอร์นิเจอร์ที่มันมีความเป็นไม้สีแบบ ตุ่นๆนิดนึงอ่ะมาช่วยเบรกนะ ไม่งั้นมันจะดูจืดไป แล้วก็มีaccent พวกสีทองนะ สวยดี เตียงนี่ก็สวยนะครับ เตียงนี่ก็ <coughs> น่าจะเป็นยี่ห้อของอิตาลีเหมือนกัน เป็นเตียง 6 ฟุตนะครับ ขนาดแบบว่าบิ๊กเบิ้มมากนะ พวกเตียงสังเกต เตียงพวกฝรั่งอ่ะ มันจะมีความแบบว่าบวมๆยื่นๆออกมานิดนึงนะครับ มันจะได้รู้สึกนุ่ม แล้วก็มันรู้สึก cozy อ่ะนะครับ มันเหมือนเรานอนกอดคนอ้วนๆอยู่อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ปลายเตียงระยะเหลือเฟือมากเลยนะครับ ตู้นี้ก็ เป็นลายแบบว่าสวยนะ สีเทาๆลายเหมือนเป็น เหล็กๆสแตนเลสนิดนึง สวยเลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องแต่งตัวกันต่อว่าเป็นยังไงบ้าง ภายในห้อง master นะครับก็สามารถเดินเชื่อมมาโซนแต่งตัวได้นะ โซนแต่งตัวเนี่ยเขาเหมือนทำมาเป็นติ่งใหญ่ๆ อันหนึ่งเลยนะครับ เป็น section ใหญ่ๆเลยนะครับ ซึ่ง ผมว่ามันต้องเรียกว่ามันเป็นห้องแต่งตัวแยกออกมาแล้วแหละ เพราะว่าห้องเนี้ยคือมีแสงธรรมชาติเข้ามาได้นะครับ แล้วห้องจริงก็ถ้าอยู่จริงๆนะ ห้องนี้ก็ต้องติดแอร์เพราะว่าเหมือนแยกโซนแล้ว เป็นห้องที่แบบคุณผู้หญิงมานั่ง spend เวลาแต่งหน้าแต่งตัวอยู่เป็นชั่วโมงชั่วโมงได้เลยไม่ต้องยุ่งกับใครเลยนะครับ มีแสงธรรมชาติเข้ามาทำให้การเลือกสีสันของพวกเสื้อผ้าอะไรก็มันดูจริงขึ้นนะครับ แล้วก็อย่างนี้เขาก็แต่งให้แบบกระจกใหญ่มากเลยเนาะพอกระจกใหญ่มันก็สะท้อน เห็นความกว้างของห้องนะครับ พื้นที่เก็บของ เหลือเฟือนะฮะเรียกว่าเหลือเฟือเลยนะครับ ตู้นี่ เยอะมากนะเป็น 10 10 บานเลยนะครับ แล้วก็ในการตกแต่งก็มี island อยู่ตรงกลางได้อีกนะครับ คือเป็นการใช้พื้นที่ที่ผมว่า โอเคนะ ใหญ่ดีแล้วก็พวกหน้าบานอะไรเงี้ยถ้าดูงานดีไซน์นะหน้าบานเนี่ยเขาก็กรุ เหมือนเอา ผ้ามานะครับ มาใช้เป็นผิว texture ดีเลย นะจับแล้วเหมือน อยู่โรงแรมนะครับ มีแบบแก้วแก้วกระจกโอ้ดูลงตัวดี นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำของห้อง Master Bedroom เนี่ยใหญ่ใหญ่มากๆเลยนะครับ ในนี้คือใหญ่แบบ เตะฟุตบอลกันได้เลยนะครับ ฮีโร่ของมันก่อนดูฮีโร่ของมันก่อนก็คือตัวอ่างตัวนี้นะอ่างตัวนี้เนี่ยมันเหมือนมันเป็น floating sink นะคือเหมือนมันลอยขึ้นมานะครับถ้าเพื่อนๆดูเหมือนมันลอยขึ้นมาจากพื้นเลยนะครับ แล้วก็ตัวอ่างก็เป็น His and Her เนอะมีกระจกเงา แล้วก็ด้านหลังมันเป็นเหมือนเป็นเรือนกระจกอะนะครับทำให้มีแสงเข้ามาได้จากทั้งข้างบนทั้งข้างๆทั้งข้างหน้าอะไรเงี้ยมันก็ช่วยทำให้ห้องน้ำนี่มันดูสดชื่นน่าใช้งานนะครับ ในฝั่งนี้ก็จะเป็น อ่างนะครับ อ่างก็มีพื้นที่แบบเดินวนได้รอบอ่างเลยนะ บางคนอาจจะรู้สึกอ่างเอ้ยบางทีมันดูอึดอัดอึดอัด แต่ห้องนี้ไม่มีความอึดอัดเลย สบายมากเดินได้รอบๆ จะนั่งตรงไหนก็ได้หมด นะครับ แล้วก็พื้นก็จะใช้โมเสกนะครับ พื้นก็ใช้หินอ่อนโมเสกปูนะครับ แล้วก็แต่ว่าโซนที่เป็นโซนอาบน้ำหรือว่าโซนที่เป็นควรจะเป็นโซนเปียกอ่ะเขาก็จะใช้กระเบื้องที่มันมีความฝืดขึ้นนะ ตรงนี้ก็เป็นห้อง shower นะ ก็มีการกั้นโซนอย่างดี มีห้อง สำหรับ ประกอบธุระก็มีห้องกั้นอย่างดีนะครับเอาว่าฟังก์ชันของ Master Bedroom เนี่ยมีทั้งห้องนอนขนาดใหญ่นะครับห้องน้ำก็ใหญ่ ห้องWalk-in Closet Dressing Room ก็ใหญ่นะถือว่าฟังก์ชันดีเลยนะฮะเดี๋ยวเราพาไปดูห้องต่อไปกัน ที่ชั้น2นะครับที่บอกว่ามีถึง4ห้องนอนเนาะก็เดี๋ยวผมไล่พาไปดูเลยนะ ก็จะเป็นในส่วนของทางเดินเนี่ยอาจจะเดินยาวนิดนึงนะเพราะบ้านมันหน้ากว้างนะครับแต่ว่าก็จะแจกมาเจอห้องนอน นะครับอันนี้ก็เป็น ห้องนอนเล็กนะครับซึ่งขนาดจริงก็ไม่ได้เล็กนะจริงวางเตียง king size ได้นะครับขนาดมีความหน้ากว้างระดับหนึ่งนะครับแล้วก็มีโซนแบบว่าแต่งตัวนะนี่อาจจะเป็นห้องลูกๆแล้วแหละนะครับบ้านนี้ก็ต้องมีลูกหลายคนหน่อยนะ ก็พื้นที่ห้องน้ำใหญ่นะห้องน้ำผมว่าใหญ่ความกว้าง โอเคเลย นะครับอ่ะเราไล่ดูกันไปเรื่อยๆนะฮะอันนี้ห้องนอนที่1ไอห้องนอนที่2นะครับ แล้วก็มาดูห้องนอนที่3นะครับห้องนอนที่3ก็อยู่ตรงนี้ จริงห้องนอนที่3กับห้องนอนที่2เนี่ยมันเหมือน mirror กันแหละพื้นที่มันใกล้ๆกัน นะครับก็จะเป็น ตู้นะครับที่มีเก็บของได้นะครับแล้วก็ วางเตียงวางอะไรได้มีห้องน้ำนะคือทุกคนได้ห้องน้ำในตัวหมดนะครับไม่ต้องมีใครแบบเอ้ยฉันไม่อยากอยู่ห้องนี้เพราะมันไม่มีห้องน้ำอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ ได้ห้องน้ำส่วนตัวหมดแล้วก็จะมี ปีกออกมาเป็นห้องนั่งเล่นนะครับจริงๆผมว่าถ้าทำนะทำเป็น study room ดีกว่าเพราะว่าเด็กๆอยู่ก็ออกมาตั้งทำ การบ้านอะไรกันตรงนี้ นะครับอ่ะถัดมาห้องสุดท้ายนะครับ ห้องนอนที่4ที่อยู่ชั้น2นะอันนี้จริงๆเขาจะเรียกว่าเป็น double master นะอันนี้ก็กึ่งๆเป็นห้อง master ที่2เพราะว่าอะไรมันเป็นห้องที่ มีความใหญ่นะครับ มีความใหญ่แล้วก็ จริงๆห้องนี้สามารถจะเป็นเหมือนเป็น Family คือมันเป็น Family 2 Family อยู่ในบ้านหลังเดียวกันได้อะนะครับอย่างเช่นคุณปู่คุณย่าอยู่ห้องนู้น คุณลูกมีครอบครัวแล้วก็อยู่ห้องนี้ได้นะครับ สามารถจะวางเตียง6ฟุต2อันได้นะครับ แล้วก็อันนี้เขาก็แต่งเป็นแบบแนวคลาสสิกนะจริงๆพวกหน้าบานเนี่ยอยากให้ดูมากเลย หน้าบานเนี่ยดึงมา เพื่อปิดได้นะ นี่ เห็นไหม พอเปิดมาเป็นตู้โชว์พอปิดก็กลายเป็นผนังสวยๆเลยนะครับเนี่ย ผมว่ามันเป็นดีไซน์ที่มันเก๋นะแล้วก็ตรงลูกฟักอะไรพวกนี้มันก็เป็นเหมือนมือจับด้วยอะ เนาะผมว่าชอบมากเลยเป็น detail ที่สวยมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือหัวเตียงนะหัวเตียงเขาบุด้วยผ้านะครับหัวเตียงนี่ก็ทำผ้าบุแบบเต็มเลย แล้วก็จริงๆตรงนี้มันมีช่องแสงเนาะเขาก็ไม่ปิดช่องแสงทิ้งนะครับก็ยังเป็นบานเลื่อนนะอ้าว <laughs> อันนี้มันไม่ใช่ช่องแสงเหรอ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง มันไม่ใช่ช่องอ๋ออีกฝั่งหนึ่งมันเป็นช่องแสงนี่ มันเป็นช่องแสงนะครับก็คือบานพวกนี้มันเลื่อนได้หมดเนี่ยนี่ผมอธิบายจะอธิบายผิดไปนิดนึงแต่มันสามารถเลื่อนมาเพื่อเปิดช่องแสงกลับไปได้นะครับตรงนี้แล้วแต่ดีไซน์นะว่าใครดีไซน์ไงก็คือเขาแบ่งหัวเตียงเป็นผ้าเป็นหลายๆชิ้นเนี่ยเพื่อที่มันจะ หลบไปหลบมาสุดท้ายแล้วเปิดช่องแสงกลับไปได้ โซนแต่งตัวนะครับโซนแต่งตัวก็ พื้นที่ก็กำลังดีนะ อาจจะไม่ได้ใหญ่เวอร์วังแต่ว่าผมว่าเก็บของได้จริงจัง เยอะแล้วก็บานแต่ละบานคือใหญ่เลยแหละนะครับ แล้วสิ่งที่ผมชอบนะคือพวกตู้เนี่ยเห็นไหมมันมีดีไซน์กรอบ หลบมามีมือจับมี texture เป็นผ้าๆมาแปะไปบน หน้าบานตู้อะไรดีไซน์เขาแบบสวยอะชอบชอบชอบดูแล้วมันละมุนดีหรือว่าเนี่ยอย่างdressing table เงี้ย ก็หน้าบานเป็นกระจก ใช้แบบกระจกเงามันทำให้โต๊ะนี้มันเหมือนมันลอย มันมีหินอ่อนวางอยู่ข้างบนแต่เหมือนมันลอยๆอยู่ได้อะไรเงี้ยคือ ใส่ใจใน detail มากเลยนะคนออกแบบแล้วอย่างหินอ่อนที่ใช้เงี้ยอย่างมุมตรงเนี้ย เขาก็ทำโค้งหมดเลยเห็นไหม เนาะ คือ detail พวกนี้มันต้องเป็น interior ที่แบบมีประสบการณ์น่ะเขาถึงจะคิดล่วงหน้าให้ลูกค้าได้นะครับ ที่บอกว่ามันเป็น double master ก็คือห้องนอนเนี้ย ห้องน้ำที่ได้มันก็มีความใหญ่นะครับเป็นอ่างแบบ his and her เห็นไหม แล้วก็มีอ่างอาบน้ำอยู่ด้านข้าง มี glass house นะครับมีกระจกอยู่ข้างบนมีกระจกล้อม สองด้านนะครับมีแบ่งโซน shower มีโซนสุขภัณฑ์ที่กั้นห้องหมดเลย นะครับก็เป็น detail ที่ ห้องนี้ผมว่ามันดู complete นะคืออย่างที่บอกไปครอบครัว2ครอบครัวอยู่ด้วยกันเนี่ยอันนี้ก็อยู่ได้1ครอบครัวแล้วอากงอาม่าอยู่ห้องใหญ่ตรงนู้นอะไรเงี้ยมันแล้วแต่จะจัดสรรนะครับเพราะว่าบ้านหลังใหญ่เนี่ยระดับแบบ100 กว่าล้านเนี่ยผมว่าฟังก์ชันมันจัดได้อิสระตาม ที่คนซื้ออยากจะได้แหละนะครับอยู่ที่ว่าจะแบบไหนจะลงตัวแล้วกันนะครับโอเคถ้างั้นประมาณนี้สำหรับบ้าน NOHO 6นะครับ